รีวิวตัวละครอย่างน้องผีนั่นเองครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามาจาก Anime เรื่องอะไรนะครับใครที่รู้ก็สามารถพิมพ์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ครับตัวนี้มันมาจากเรื่องดีครับ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆคือพอมาเปลี่ยนชื่อเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าพอเป็นชื่อที่แบบอย่างเช่นแบบ โกกูอะไรเงี้ยหรือว่าเบลมาอะไรเงี้ยเรายังพอรู้มาจากเรื่องอะไรใช่ป่ะแต่ว่านี่มันก็มีการ remodel ไปนู่นนั่นนี่หรือว่านี่รีหรือไม่รีผมก็ไม่รู้นะก็เป็นว่าไม่รู้เลยครับมันคือเรื่องอะไรนะครับก็ลองไปหากันมาแล้วกันเก่งไม่เก่งผมไม่รู้เหมือนกันครับตั้งแต่มีมา EVO มาเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงแบบความรู้ที่มีมาจากเกมนี้เนี่ยตัวใหม่เก่งเสมอครับเก่งในเรื่องของการที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่อะตัวใหม่มันแบกได้เลยตัวเก่ามันต้องแบบหาตัวที่มันเฉพาะทางจริงก็ต้องหา buff ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะอันว่าคลิปนี้นะครับเราพูดถึงตัวน้องผีเนี่ยแน่นอนเลยอันนี้คือ skin ของมันนะครับมันจะมีแบบเหมือนแบบเป็นผีเล็กๆเนี่ยเป็นหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวละครหาจากตู้ครับเป็นตัวละคร event limited นั่นเองครับเอ้ยใช่ปะวะ ใช่เป็นนี่อีเวนต์ปะวะ ไม่น่าใช่นะ ไม่ใช่เป็นตัวละครธรรมดาที่สามารถหาได้ทั่วๆไปนั่นเองครับโดยความสามารถเนี่ยหลักๆแล้วที่ลองเล่นก่อนที่มันจะ EVO เนี่ยมันคือการเผาไหม้นั่นเองอะเนาะแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเก่งยังไงเราก็ต้องมาดูกันซึ่งตัวละครใหม่ๆนะอัปเดตนี้นะครับมัน EVO ง่ายครับไม่ว่าจะเป็นน้องผึ้งน้องผีกลิมจอหรืออะไรเงี้ย EVO ง่ายทุกตัวเลยนะครับเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่มากๆแต่ว่าถ้าเป็นตัวเก่าอย่างกัสอย่างอะไรอย่างเงี้ยมัน EVO ยากครับแต่ถ้าคุณชอบคุณก็ลองไป EVO ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันนานมันใช้เวลานานอย่างน้อยๆก็ครึ่งวันนะแบบขยันเล่นสุดๆคือครึ่งวันนะครับแบบขี้เกียจเล่นก็ 2-3 วันนะครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเป็นด่าน <laughs> ด่านอะไรดีเอาเป็นด่านอันนี้ละกันนะครับด่าน โจโจ้ละกันนะครับเอาไปเป็นด่านโจโจ้ละกันเพราะว่าน้องๆชอบให้รีวิวด่านโจโจ้กันเพราะว่าน่าจะชอบแบบชู้กันชู้กันแบบโจโจ้ใช่ไหมไม่เกี่ยวน่าจะเป็นเพราะว่าผมชอบโจโจ้แหละประมาณนั้นไม่ใช่ผมนะหมายถึงน้องๆนะผมก็แค่ดูสนุกๆได้นะครับมา คลิปนี้สนับสนุนโดย LD Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุด StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม คิดถึง StarBux Crystal Shop บริการสินค้ามากมายในแบบ Roblox หากต้องการสินค้ากดไว ราคาถูกต้อง Crystal Shop YADAGamecenter คิดถึงร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้อง YADAGamecenter เท่านั้นนะครับ ไปรีวิวด่านโจโจ้นะครับ Space แหลมคาราโนวอลใช่ไหมจำไม่ได้แล้วคานาโพนี่คานาไม่ใช่เพนาโคนี่คานาวอลนะจำไม่ได้แล้วตั้งแต่เป็นภาคอะไรนะภาคตัวพุชชี่เลยครับภาคนี้อ่ะมา แหลมคานาวอลดิถูกแล้วแหละผมคิดว่าผมน่าจะจำชื่อไม่ผิดนะครับมาดูกันน้องผีนะครับจะเก่งยังไงจะโหดยังไงเนาะ เริ่มกันเลยนะครับวางตังก่อนอัพตังไปเรื่อยๆด่านนี้ก็น่าจะรีวิวได้แบบไม่ยากหรอกใน ID ผมนะใน ID คนอื่นมาจะรีวิวยากเพราะว่า buff ไม่มีตัวละครฮิตน้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เลยจะแบบว่ายากๆนิดหนึ่งนะแต่ของผมเนี่ยตัวมันมี damage แล้วก็มีฮิตที่โจมตีแบบสบายๆเนาะมันก็เลยรีวิวได้ไม่ยากนั่นเองครับ มา อัพตังไปอัพตังไปนะครับเดี๋ยวจะวางโกคูข้างหลังตรงนู้นนะครับเพื่อที่จะได้เคลียร์มอนได้ส่วนข้างหน้าเราจะเอาเป็นพื้นที่ในการรีวิวนั่นเองนะครับ เฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บนั่นไงกดติดตัว X อีกแล้วนะครับเพราะว่าติดไงติดแบบติดมากอ่ะการกดตัว X อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับ ติดจาก Anime Vanguard มาเนาะกดเซลนะครับ hotkey อย่างเงี้ยโหติดเลยติดจ๋าเลยอย่างงี้ นะครับ มากาละไอ้นี่โลเท่าไหร่เนี่ยโล5 <laughs> คือด่านนี้เอาจริงนะโล่มา5ตัวอื่นมันเคลียร์แทบไม่ไหวหรอกเหนื่อยครับเหนื่อยจัดๆวางไปเลยวางไปเลยนะครับวางไปเลยวางไปเลย วางไปเลยฮะ อัพตังต่ออัพตังต่อนะฮะ เดี๋ยววีจิต้าช่วยจัดการโล่นะฮะเพราะว่าโล่มันเยอะจริงๆไม่ไหวว่ะถึงจะตีฮิตเดียวก็ตามนะฮะ ไปเดี๋ยวตัวองค์ตัวแอร์ก็จะมาเฮลิคอปเตอร์ก็จะมารถไถก็จะมาโอ้ยมาเต็มไปหมดด่านนี้ผมบอกเลยว่าเวลาเล่นพวกบอร์ดพวกหอคอยอย่างเงี้ยปวดหัวครับ monster มัน RNG น่ามัน RNG แบบโอ้โหเรียกได้ว่าน่ารำคาญครับเป็นเกมหนึ่งที่จะบอกว่าเล่นยากก็คือว่ายากเลยสำหรับ map นี้นั่นเองครับ กับแล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมมันไม่ได้ยากมันง่ายแต่แค่ว่ามันท้าทายแค่นั้นเองนะ อ่ะครับตั้งใกล้แสนละนะครับ เชลเชลระหว่างนี้ก็รอให้เหมือนแบบว่ารอ monster เลือดมันเยอะขึ้นเรื่อยๆจะได้รีวิวได้แบบว่า chill ๆนะฮะ อ่ะเอาไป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  กาละกาละกาละ ไง คู่หูคู่ฮานะครับวิจิต้าแล้วก็โกคูนะครับเป็น meta ใน ID ผมนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เสร็จแล้วยัง skip wave ช้าจัด ช้าจัด อ่ะ skip แล้วเรียบร้อยมาเริ่มรีวิวตัวละครกันเลยแล้วกันนะครับน้องผีเนี่ยเป็นตัวละครวาง ground นั่นเองนะครับหรือว่าวางพื้นนั่นเองอะเนาะอ่ะผมจะวางตรงนี้แล้วกันนะครับให้มันได้เสน่ห์แบบดีๆเลยนะครับนี่เลยตัวนี้แบบนี้ เหมือนจะมีเสียงโจมตีด้วยนะนี่เป็นไงเท่ปะ ฟึบ โจมตีฮิตเดียวติดเผาไหม้ด้วยนะครับ1 tick 2 tick 3 tick 3 tick นะครับก็คือเป็น3ฮิตนั่นแหละก็น่าจะประมาณอันนี้จากที่เห็นก็น่าจะประมาณ 10% ของ damage ที่ทำได้นะครับเนี่ยตีไปปุ๊บ เท่าไหร่ครับ 1,500 แต่ว่าติดอันนี้ออกมาก็ประมาณเท่าไหร่มันไม่ใช่ 10% นี่ประมาณ 15% นะโดยประมาณ 15 หรือ 20 ไม่รู้เหมือนกันลองไปคำนวณกันดูแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะตัวน้องผีเนี่ยวางได้กี่ตัว3ตัวเท่านั้นครับก็แน่นอนเหมาะกับพวก buff unique พวกอะไรงี้ซะมากกว่านะครับแต่ก็มี buff อะไรก็เล่นได้เพราะผมมองว่ามันคือตัวธรรมดาตัวธรรมดานั่นเองครับในความสามารถตีติดเผาไหม้เนี่ยผมไม่รู้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะลองเอาคำนวณดูก็อย่างเช่นอ่ะเนี่ยมันตีติดขั้นแรกใช่ไหมคุณลองหารเลยก็ได้มันหาร tick ละเท่าไหร่อ่ะก็ลองไปหารดูไม่รู้ว่ะ ขี้เกียจมานั่งกดเครื่องคิดเลขนะครับก็จริงๆก็ได้ประมาณ10 ถึง 15แหละหรือไม่ก็30 ถึง 30ในประมาณเนี้ยแต่30มันจะรุนแรงเกินไปนี่มัน 1,500 ใช่ไหมก็จะประมาณสัก 10-15% ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 15% นะครับประมาณนั้นอ่ะมาเริ่มไอ้นี่กันหน่อยตัวละครไม่หลุดนะอัพโกคูไว้หน่อยดีกว่ากันหลุดกันพลาดนะฮะ นี่อัพไปเลยครับกันหลุดกันพลาดครับมาอัปเกรดขั้นที่1นะครับ damage เนี่ยโหยตอนวาง damage 1,500เหรอถือว่าน้อยนะพอไปเทียบกับตัวละครอย่างเจ้าตัว ซีเลนเนี่ยนะครับหรือว่าตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้ไอตัวนกอะของ Onepiece อะลืมอีกแล้วนะฮะก็ตัวเนี้ยเป็นตัว damage ที่ damage เบานะส่วนใหญ่ตัวเผาไหม้เนี่ย damage ต้นเบาทุกตัวเลยอีทาจิอะไรอย่างเงี้ยดูเบาหมดเลยนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันสามารถเผาไหม้ได้มันก็เลยมาลดทอน damage ตอนต้นทำให้มันแบบ damage พอเผาไหม้รวมกันก็น่าจะเท่าๆกันทุกตัวนั่นเองนะครับมาอัปเกรดเลยครับขั้นแรกเนี่ยตี 5.7 ถือว่าตีไวนะอัปเกรดขั้นที่1เลยก็จะเป็น 2,600 ครับ cooldown เป็น 4.8 นั่นเองครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่2เนี่ยจะได้ท่าเป็นโอนิบิบรมส์มานั่นเองนะครับหรือว่าบรูมส์นั่นเองเนาะถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยน้องๆเกรด4ภาษาอังกฤษด้วยนะครับมาอัปเกรดขั้นที่2นะฮะ เปลี่ยนท่าการโจมตีครับ circle ในวงใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมครับประมาณนี้การโจมตีก็จะเป็นฮิตเดียวเหมือนเดิมแต่ว่าเผาไหม้เหมือนจะแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ ประมาณนั้นนะครับเอ้ย2ฮิตป่ะไม่รู้เหมือนกันหวานน่าจะ 2-3 ฮิตเลยป่ะเดี๋ยวดูตัวโล5แล้วกันนะครับ3ฮิตนะครับนะฮะ3ฮิตเนาะแล้วก็ damage เป็น 7,000 แล้วถือว่าขึ้นไวมากนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่3ครับ 13,000ฮะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ 15,000ครับ cooldown ลดลงตามลำดับเลยนะครับแล้วก็ 26,000นะครับ 6.2 นะครับ cooldown ลดตามลำดับถือว่าเป็นตัวละครที่ทำ DPS ได้ดีเนาะตามนั้นนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่5เนี่ยจะได้ท่าเป็นฮิโตดามะ อะไรวะเนี่ยพันเดโมเนียมนะครับฮิโตดามะพันเดโมเนียมนี่คือชื่อท่านะครับก็ cooldown จาก 6.2 เป็น 11.4 เลยนะครับอัปเดตตัวนี้ในเกมนี้อัปเดตพวกตัวใหม่ๆที่เข้ามานี่คือตีช้าทุกตัวเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างแกรมมี่ นะครับกิมจอและตัวนี้ตี 10 บวกหมดเลย แกมมี่เหมือนจะเอ้ยไม่ใช่ตัว กิมจอเหมือนจะประมาณ8-9เนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครอัปเดตที่ตีช้าทุกตัวเลยนะครับแต่ว่า damage ก็ถือว่าจัดจ้านนะเนาะอ่ะต่อมาครับฮิโตดามะพันเดโมนี่นะครับจากอัพไปแล้วก็จะเป็น damage 40,000ครับแล้วก็โอ้ตีเป็นกรวยอย่างนั้นเหรอ ไม่ตีแอร์นะครับตัว flying หลุดไปเลยนะครับแต่ว่าตีกี่ฮิตเรามาเช็คกันนะครับ ฮึบ ตายแล้วเนี่ยดูจากภาพตายต้องเช็คกับตัวโล่ครับ ต้องเช็คกับตัวโล่เท่านั้นแต่ตัวโล่อุ้ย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 หลายฮิตจังอะหลายฮิตจังอะโอ้เมื่อกี้โล่5มาตายแบบเลือดแบบไปยันเลือดแดงเลยอะเดี๋ยวดูตัวนี้ฮะดูโล่5ตัวนี้ครับ5 6 7 8โอ้โห8ฮิตเลยเหรอ โอ้โหตัวลดโล่ชั้นดี เอาก็ speed มาไล่ลดโล่ฮะโคตรเดือดเชี่ย8ฮิตเลยเหรอ โอ้โหโหดมาก7ฮิต8ฮิตนะครับเดือดจัดละลายโล่ชั้นดีครับอัปเกรดขั้นที่7นะครับ ก็เป็น damage 60,000นะครับ cooldown นานอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่8นะครับเป็น 70,000ครับอุ้ย cooldown stable มากนะครับแต่ว่าตัวละครไม่ตีแอร์นะคูเสียดายถ้าตีแอร์นี่คือผมว่ามันเก่งนะอันเนี้ย มันอารมณ์คล้ายๆตัวละครอย่าง มาไอเจ้าตัวอะไรนะโอบิโตะเนาะของ Anime Vanguard แต่ว่ามันไม่ได้มี passive นะครับเกมนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับแต่ว่า damage ใช้ได้เลย Damage 70,000 กว่าๆนะครับครึ่งแสนในเลเวลที่ประมาณ 59 เนาะถ้าเลเวลที่สูงกว่านี้คือดีมากๆ แล้วก็ถ้าไปหา God Speed มาเนี่ยผมว่าเจ๋งเลยเอาเป็นตัวตัดโล่ได้แบบดีมากๆเลยนะเป็นตัวละครภาคพื้นที่ไม่แย่นะติดเผาไหม้ได้ด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรมากครับตัวนี้มันจบลงเพียงแค่นี้เลยคือมันดูธรรมดาธรรมดามากๆนะคือเรียกได้ว่าตัวเกมที่จะอยู่ meta ยาวเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีความสามารถในการแบบ เรียกว่าไงดีส่วนใหญ่จะมีความสามารถแบบที่มากกว่านี้เนาะอันเนี้ยถ้าพูดถึงว่าในจุดที่มันเล่นได้เนี่ย story นู่นนี่เล่นได้เลยครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์แบบอย่างเช่นแบบเจอโล่เยอะๆมาผมว่าตัวเนี้ยตัวละลายโล่ชั้นดีเลย นะครับแล้วถ้าสมมุติแบบเป็นตัวโล่ธาตุไฟมาไอตัวนี้เจ๋งนะผมบอกเลยนะ นะครับละลายโล่ได้ตัวน้ำแข็งนู่นนี่อะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมนะครับประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากตัวละครที่มันธรรมดาก็จะธรรมดาธรรมดารีวิวก็จะดูแบบธรรมดาธรรมดาจริงๆนะครับป่ะเจอปืนครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ